Shuka ita ka
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนแกะสลักนะคะ เปลือกหอยนะคะ เป็นสบู่เปลือกหอยนั่นเองนะคะ เป็นเปลือกหอยไข่มุกด้วยค่ะ ถ้ายังไงอยากรู้วิธีทำแล้ว ตามมาดูกันเลย สบู่ที่เรานำมาใช้นะคะ ต้องมีความหนืดพอประมาณนะคะ ต้องมีความหนืดนะ ถ้าเป็นแบบร่วนๆแบบสบู่อย่างเงี้ยนกแก้วอะไรอย่างเงี้ยที่ขูดออกมาแล้วเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นฝอยๆอะค่ะ ใช้ไม่ได้นะคะ นี่ ตอนนี้พี่พารู้อยู่ยี่ห้อเดียวนะ ให้น้องๆช่วยกันคอมเมนต์ด้วยว่าถ้าใครรู้ยี่ห้อเพิ่มเติมนะ Imperial เนาะ อันนี้นะที่หนืดนะ ตอนนี้รู้อยู่ยี่ห้อเดียวเนาะ ยี่ห้ออื่นไม่ทราบเลยค่ะ ว่าเขาจะหนืดหรือเปล่านะคะ สมมติรูปทรงสบู่มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เราก็ กดลงไปนะคะ ซ้ายและขวาให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ค่ะ ให้เรามาร์กจุดไว้เลยว่านี่นะ ตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็วาดเป็นรูปวงกลมไปค่ะ
ให้กลมนะคะ
กลมมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆหั่นออกไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โชคดีที่สบู่มันโค้งลงไปอยู่แล้วเนาะ รูปทรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปทรงอื่นเราก็ต้องช่วยเขาโค้งลงไปแบบนี้นะคะ โค้งมาเลย ถ้าใครไม่เคยใช้มีดแกะสลักนี่ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะคมมากๆเลยค่ะ เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เราแบ่งเป็นหลายๆแฉกนะคะ เริ่มจากแฉกแรกก่อนนะคะขีดลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านขวา แบบนี้ค่ะ อีกสัก2อัน แบบนี้ค่ะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ แล้วเราก็ทำการ แกะเขาให้ลึกลงไปค่ะนะคะ คว้านทีเดียวแบบนี้ แล้วก็เข้ามาแบบนี้ค่ะ คว้านกึบกึบแบบนี้นะคะ ดูอีกทีเนาะ นี่ค่ะ คว้าแล้วก็กวักขึ้นมาค่ะ ก็จะค่อยๆได้อันที่ลึกขึ้นมานะคะ เราก็ทำการ mark นะคะลงมาข้างล่างแบบนี้เลย mark เส้นลงมานะคะแบบนี้ให้มาถึงข้างล่าง แบบนี้ค่ะ mark ไว้ก่อนนะคะตอนต่อไปนะคะให้เรากลับหลังหันวัทยาวุธ เรา mark มาถึงตรงนี้เนาะตรงนี้อีกด้าน หลังนะคะ ก็ทำตรงนี้ให้เท่าๆกันแบบนี้ ตรงนี้คือเป็นแบบนี้แล้วนะเขาเท่ากันแล้วนะทั้งสองฝั่ง แล้วก็ขุดนะคะให้บางที่สุดเลยค่ะเท่าที่เราจะทำได้แต่อย่าให้โดนเนื้อข้างล่างนะคะ ขุดให้บาง นี่ค่ะพอเราขุดจนลึกประมาณนึงแล้วนะคะเห็นไหมให้เราทำอย่างนี้ค่ะด้านในนะคะให้เราทำเป็นต้องหมุนด้านนี้นะ เป็นแบบนี้ค่ะ ซ้ายและขวาเป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ นี่ด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ เชื่อมมาจากตรงข้างหน้าเห็นไหมคะเชื่อมมาจากเส้นนั้นน่ะเนาะ เชื่อมมาให้ถึงนี่แล้วแกะลงไปเลยค่ะ แกะให้เขา ขาดให้เขาเป็นเส้นเหมือนเป็นเปลือกหอยยาวมายันนี่เลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราควักระหว่างกลางนะคะของกีบนะคะ ด้านในแบบนี้ค่ะ ควักมาทีแรกอะยังไม่ลึกมากนะคะนี่ให้เป็นแบบนี้ ก็ควักทุกอันเลย นี่ค่ะจะได้เป็นคล้ายๆเปลือกหอยแบบนี้แล้วใช่ไหมคะสวยไหมด้านหน้านะคะให้เราขีดอย่างนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ซ้ายและขวา แบบนี้นะคะแต่ว่าไม่หมดนะไม่สุดนะเอาแค่แบบครึ่งเดียวอะวาดรูปออกมาแบบนี้ให้เขาคม แล้วก็หั่นเข้ามาครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งหนึ่งของอันนี้เห็นปะครึ่งหนึ่งนะ นี่ค่ะภาพมันก็จะคมชัดเฮดดีมากยิ่งขึ้นนะคะ <laughs> โอเคนี่นะคะ Papapha ก็แกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตอนเด็กๆเป็นคนชอบมากเลยนะแต่ว่าโตขึ้นมาแล้วแบบ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะก็ให้กำลังใจกันด้วยเนาะอันนี้เป็นคลิปที่2เองนะคะที่กลับมาฝึกแกะอีกครั้งจากเด็กๆเคยชอบมาแล้วนะครั้งหนึ่งแล้วก็ห่างหายฝีมือไปนานเนาะมันก็เลยแบบว่าแกะออกมาแบบ อาจจะไม่สวยที่สุดอะนะคะ แต่ก็ฝากให้กำลังใจนะคะกดไลค์กันเลยนะคะนี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราอยากให้เขาคมยิ่งขึ้นนะเราก็สามารถที่จะทำให้เขาลึกขึ้นไปอีกนะคะตรงช่องระหว่างกลางเนี่ยนะ มันก็จะยิ่งคมเข้าไปอีก นี่ค่ะลึกเข้าไปอีกได้ก็คือแบบนั่งแกะเรื่อยๆทั้งวันน่ะสนุกอ่ะมีความสุขเพลิดเพลินนะสบู่ก้อนหนึ่งก็ยาวไปจ้า 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ นี่นะคะได้แล้วค่ะโหตบมือเลยนะคะอันนี้นะสบู่แต่ละอันมันไม่เท่ากันเห็นไหมนี่จะได้ก้อนใหญ่กว่านี่จะได้ก้อนเล็กกว่าเห็นไหมคะ และความโค้งตรงนี้จะได้มากกว่าเพราะว่าสบู่เขาก้อนแบบกลมอย่างนี้พอดีแต่อันนี้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ปรับใช้เอาได้นะคะ นี่สบู่แต่ละอันไม่เหมือนกันที่คนละยี่ห้อหมดเลยนะคนละอย่างหมดเลยเนาะ อีกอันนึงมันจะเป็นแบบ สบู่คูต้าที่เขาขายตามทุกอย่าง20 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็แกะได้นะแต่ยังไงก็ต้องลองถามเขาก่อนว่ามันแกะได้ไหมมันร่วนหรือเปล่านะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้น้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Papapha ด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรเด็ดๆดีๆแบบนี้นะคะเอามาฝากอีกแน่นอนเผื่อใครจะไปลองทำแล้วก็อาจจะหลงรักงานศิลปะการแกะสลักขึ้นมานะคะแบบแม่หญิงการะเกดอะไรอย่างนี้นะคะโอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ